สวัสดีจ้า วันนี้กินเที่ยวกับนายกต้อม เราจะมารีวิวนี่เลย มาม่ามาเลเซียจ้า นี่นะคะ มาม่ามาเลเซียเนี่ย ส่งตรงมาจากมาเลเซียเลย ราคา 35 บาทนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายไอ้มาม่ามาเลเซียนี่ก่อนนี่นะคะ Ghost Pepper Spicy Chicken นะคะนี่ สำหรับ Ghost Pepper นี่คืออะไร เดี๋ยวเราจะมานี่ดูนะคะตากล้องซูมมาหน่อยค่ะ ระดับความเผ็ดนะคะ ถ้า Bell pepper คือ0นะคะ ไม่เผ็ดมาก ส่วน Ghost Pepper ความเผ็ด1 ล้านนะคะทุกคน ความเผ็ดเนี่ยเอามาใกล้ๆหน่อย ความเผ็ดเนี่ยนี่คือ Ghost Pepper ความเผ็ดเนี่ย1 ล้านจ้า กินได้ไหมเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราจะมารีวิวกัน โอเคนะสำหรับวิธีการกินนะ เดี๋ยวขออ่านก่อน มันเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย ภาษาอังกฤษไม่แข็งแรงอ่านไม่ได้ แต่มันมีเป็นภาษามาเลเซียด้วย เดี๋ยวจะอ่านภาษามาเลเซียให้ฟัง ขั้นตอนที่หนึ่งเขาบอกให้แกะพลาสติกออกก่อน เราก็แกะพลาสติกออกก่อนนะ แกะพลาสติกออกก่อนเลย แกะพลาสติกออกแล้ว เสร็จแล้วปุ๊บ ขั้นตอนที่สอง เขาบอกให้เปิดตรงนี้ นี่ เปิดตรงฟอยล์ เปิดฟอยล์นะนี่ เปิดฟอยล์เอานี่ เปิดฟอยล์ชวบนี่นะ ข้างในจะเป็นแบบนี้ นี่ ข้างในมาม่ามาเลเซียนี่นะคะ จะมีนี่ เขาเรียกว่าส้อมนี่นะ ส้อมนี่ ส้อมเขาจะเป็นแบบนี้ เสร็จปุ๊บเราก็ทำแบบนี้ จุ๊บ นี่ นี่ ส้อมของมาเลเซียนะ เสร็จแล้วก็จะมีอันนี้ เขาเรียกอะไรอะเครื่องปรุง เครื่องปรุงนะ นี่ เครื่องปรุงก็จะรู้สึกจะเป็นคล้ายๆไอออกน้ำมันพริกเผาหรือเปล่าไม่รู้เนาะ โอ้โห แล้วก็นี่ มาม่า เป็นสี charcoal นี่นะ เป็นสี charcoal สีออกดำๆแล้วส่วนขั้นตอนที่3เดี๋ยวขออ่านก่อน อ๋อเขาบอกให้กดน้ำร้อนลงไปเดี๋ยวเรามากดน้ำร้อนเลย นี่ กดน้ำร้อนลงไปนะ นี่ กดก็ประมาณแค่ให้ท่วมมาม่านะ นี่พอกดน้ำร้อนท่วมมาม่าแล้ว เราก็ปิดอันนี้ไปก่อนนะ นี่ ปิดไปก่อน แล้วก็รอสักครู่ พอเราใส่น้ำร้อนลงไปแล้วก็ปิดฝาข้างบนนะคะ แล้วก็รอเวลาประมาณ3 นาทีจ้ะ เดี๋ยวรอสักครู่ และตอนนี้3 นาทีแล้วจ้ะ แต่ถ้าเกิดใครอยากให้เส้นมันนุ่มกว่านี้ก็ทิ้งไว้นานกว่านี้ก็ได้เนาะทีนี้เราก็มาทำแบบนี้เลยนี่นะสำหรับมาม่ามาเลเซียนี่ เราก็มาเจาะตรงนี้เขาจะมีรูให้เจาะนะคะ แล้วก็กดลงไป เสร็จแล้วปุ๊บเรารินน้ำจ้ะ รินน้ำออก น้ำจะเป็นสีดำเลยนะเพราะว่าเส้นมาม่ามาเลเซียของเขาเป็น charcoal สีดำโอเค พอเรารินน้ำออกหมดแล้วขั้นตอนต่อไป เขาบอกว่าให้ เอาฝาออก ฝาออกเสร็จแล้วเราก็ใส่นี่เลย เครื่องปรุงจะมีมาในเนี่ยไอ้ถ้วยมาม่าเนี่ยมีมาซองเดียวนะ รสชาติความเผ็ดเขาบอกว่าระดับ1 ล้านเอาใส่นี่ ใส่ให้หมดซองไปเลย ดูสิความเผ็ดระดับล้านเนี่ยมันจะเผ็ดขนาดไหน พอใส่แล้วนะ เราก็เอาตะเกียบของเราเนี่ยคนก่อนคนโอ้โหทุกท่าน คนให้เครื่องปรุงเนี่ยมันเข้ากับเส้น พอเข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวมาเตรียมชิมกันได้เลยจ้า โอเค ทำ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 นี่นะจ๊ะ มาม่ามาเลเซียระดับความเผ็ด Ghost Pepper คือ1 ล้านคือระดับความเผ็ดเนี่ยเผ็ดที่สุดเลย เดี๋ยวเรามาชิมกันได้เลยนะ เดี๋ยวขอเขาบอกกินก่อน แค่กินเนี่ยแบบกินพริกแบบฉุนจมูกมากเลยนะเอานะจะกินแล้วนะ เผ็ดมากทุกคน มึงใส่พริกทั้งสวนมาให้กูหรือเปล่าเนี่ย โคตรเผ็ด ปกติแล้วเนี่ย นายกเป็นคนกินเผ็ดนะเนี่ยนี่ขอบอก ปาก คือตอนเนี้ยปากเหมือนแบบ เหมือนพองอะปากช่วงนี้นะแบบ เดี๋ยวขอกินน้ำก่อน ตายแล้วเผ็ดอะไรขนาดนี้นี่ เดี๋ยวขอพักได้ไหมเนี่ย เผ็ดมาก มาม่ามาเลเซียเกาหลีนี่ชิดซ้ายเลยนะเนี่ยนี่ จะหมดถ้วยป่ะเนี่ย สำหรับคนที่ไม่กินเผ็ดเนี่ย ร้องไห้แน่นอนอันนี้ขนาดกินเผ็ดนะเนี่ย แต่ถามว่า มันอร่อยนะเพราะว่า เส้นเขาเนี่ยนุ่มแล้วก็ ไม่ต้องเติมอะไรเพิ่มเลยปกติเนี่ยเป็นคนกินหวานจะใส่เวลากินมาม่าเนี่ยจะใส่น้ำตาลลงไปอันนี้เนี่ย คือรสชาติของเขาจะกลมกล่อมมากมีความหวานความเปรี้ยวความเค็มอะไรหมดแต่ว่าเผ็ดเกิน หมดแล้วจ้า ตากล้องคะมาใกล้ๆปากหน่อย เขาบอกว่ารอบปากเนี่ย ร้อนไปหมดเลยทุกคน ว่าไม่ไหวแล้ว อยากจะร้องไห้ เขาบอกว่า เฮ้ย เผ็ดมาก ใส่พริกมาหมดทั้งประเทศมาเลเซียไปแล้วมั้งเนี่ย ขอท้ากินหมดละขอท้า YouTube ช่องเพลินเพนะคะช่องเพลินเพเนี่ยเป็นช่องของหลานเพลินท้า YouTube ช่องเพลินเพให้ทำ challenge นี้ดูนะแล้วรบกวนทุกคนไปกดติดตามช่องเพลินเพให้ด้วยเป็นหลานของนายกต้อมเองอ่ะสำหรับรีวิว มาม่ามาเลเซีย Ghost Pepper เนี่ยโห เด็ดมาก แต่ อาจจะต้องไปโรงพยาบาลหรือเปล่าไม่รู้ตอนนี้ <laughs> ท้องร้อนวูบวูบวูบปากนี่พองเลยแบบ หัวเหยนี่แบบ นี่ ชาทั้งหัวเลยนะ โอเคเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมารีวิวอะไรรบกวนทุกคนกดติดตามกดกระดิ่ง กดแชร์กดอะไรก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้ากินเที่ยวกันนะยกต้อม